อะไรกันได้แต่มันก็จะมีแบบนิดๆในใจใช่ไหม
มันพร้อมเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาซึ่งพูดตรงนั้นหนูอ่ะก็เป็นกับเขาแค่คนเดียวด้วยนะ
คนอื่นไม่เป็น
ไม่ได้เป็นซึ่งมันแล้วเขาก็คงไม่ได้เป็นกับใครคงเป็นแค่กับหนูแหละมั้งมันก็
เอ๊ะหรือว่าลึกๆคุณยังมีความรู้สึกอยู่นะ
หรือมันเป็นเพราะว่าใจตรงกัน
เคยลองแล้วเคยลองแบบว่าอยู่ในจุดหนึ่งที่โอเคอาจจะไม่ได้พูดเป็นทางการมาบอกทุกคนว่าเฮ้ยเราเคยเหมือนแบบถลำไปถึงตรงนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ว่าเขาสองคนน่ะเคยไปอยู่จุดตรงนั้นกันแล้ว
รู้ จริงๆเคยบอกแฟนคลับนะ
เราเคยมีเขาหลุดมา
พยายามที่จะลองจูนเหมือนที่คนอื่นบอกว่าแบบเฮ้ยลองดูนะไม่เสียหาย เราลองกันเองโดยที่ไม่ได้มี
อ๋อ
เฮ้ยจริงๆนี่
ทั้งสองคนคือมันดีมากๆแล้วนะเนาะ
ที่บอกว่าต้องลองเนี่ยก็คือ ลองแล้วแต่ว่ามันก็ ลองจูนในความในการเป็นอีกในรูปแบบหนึ่งความสัมพันธ์รูปแบบหนึ่งซึ่งพอลองแล้วเหมือนที่ฟ้าบอกว่ามันอาจจะแบบไม่เสถียรเท่ากับณตอนนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือลองแล้ว
ใช่แบบนี้คือดีที่สุดแล้วใช่เพราะว่ามันคือเรื่องจริงแล้วคือทุกอย่างคือมันคือ
อ๋อก็
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม พูดพร้อมกัน
ให้ก่อนเลยให้น้อง
ก็ขอบคุณ